สงครามกลางเมืองที่เกิด ในกัมพูชาทำให้คนเขมรตาย คนเขมรต้องผ่านการสู้รบตลอดเวลา นะคะลี้ภัยมาเมืองไทยดิฉัน ดูตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเรียนจบใหม่ๆประมาณหนึ่งล้านคนแปดเก้าแสนล้านเนี่ยค่ะแปดเก้าแสนคนเข้ามาแล้วก็ ขอ ลี้ภัยไปยังประเทศต่างๆนะคะแน่นอนประเทศที่เคยเป็นเมืองขึ้นก็คือฝรั่งเศสเขาก็ลี้ภัยไปทั้งอเมริกาไปฝรั่งเศสไปยุโรปตรงนี้ประเทศไทยทำหน้าที่เป็นคนกลาง ในการให้ความช่วยเหลือตลอดคำถามที่พี่ป้าน้าอาลุงถามว่าแล้วเขาไม่รู้สึกกตัญญูกับประเทศไทยบ้างเหรอเราเป็นเหมือนที่พักพิงให้ตลอดอันเนี้ยถามกลับไปที่คนกัมพูชาด้วยนะคะ คือในท่ามกลางที่เขาเติบโตมาบนความแตกแยก เป็นความ เอ่อไม่รู้ภาษีภาษาอย่างที่บอกว่าไอ้น้องๆที่เคยมาเรียนที่มหาลัยเกษตรแล้วเราเคยให้ทุนเนี่ยเขาก็บอกพี่สาวครับ พวกเราไม่อยาก ไม่ต้องการให้มีสงครามอีกแล้ว เราบอกอ้าวแล้วทำไมถึงเกิดขึ้นล่ะไม่มันไม่มีเรื่องที่ประเทศไทยจะไปรังแกเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะเราเนี่ยเอื้ออาทรตลอดเราให้ทั้งเรื่องของ ที่อยู่ที่กินเราให้งานคุณทำเราให้ลูกหลานคุณเข้ามาเรียนหนังสือคุณเจ็บป่วยคุณเข้ามารักษาใช้สามสิบบาทรักษาทุกโรคใช้บัตรทองใช้สิทธิของการเป็นคนทำงาน นะคะกับประเทศไทยตลอดแล้วเราก็ไม่เคยมีปัญหา ตรงนี้แหละคุณเคยเป็นเมืองขึ้นคุณเคยเป็นทาสของพวกฝรั่งเศสเป็นทาสของพวกฝรั่งแล้วก็มีมรดกบาปทิ้งเอาไว้ ทั้งเรื่องของเรื่องชายแดนทั้งเรื่องการลุกรานแผ่นดินคุณต้องคิดใหม่คุณต้องปรับทัศนคติใหม่ ว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยยังทิ้งเป็นมรดกบาปเรื่องที่น่ากลัวมากคือวิธีคิด